เส้นทาง จากการเริ่มต้นที่ไม่มีทาง ถ้าเราเปรียบเทียบกับอาชีพการเป็นนักขายประกันชีวิตว่า เส้นทางในงานอาชีพนี้ มีผู้ที่แผ้วถางเส้นทางไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว พอเราเข้ามาสู่ถนนเส้นนี้ ก็สามารถที่จะเดินได้ทันทีนะครับ วันนี้เนี่ยนะทุกท่านเดินมาถูกทางแล้วนะครับ ที่เลือกอาชีพ ตัวแทนประกันชีวิต อาชีพนักขายประกันชีวิต เราขายสินค้าที่วิเศษที่สุดนะครับ วิเศษที่สุดที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ เพราะสินค้า เราช่วยคนให้มีสวัสดิการ เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ ช่วยให้ลูกกำพร้ามีทุนสำหรับเรียนต่อ ช่วยให้บ้านไม่โดนยึดเมื่อหัวหน้าครอบครัวจากไป เพราะฉะนั้น งานของเราเป็นงานอาชีพที่ช่วยเหลือสังคม นะ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างงานศพ เวลาเราไปงานศพเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยในงานศพคือช่วยงานศพเนี่ยไม่เกิน 1,000 บาท อย่างมากนะครับก็ 1,000 แต่ถ้าคนที่เสียชีวิตได้ทำประกันไว้กับเราล่ะครับ ในฐานะที่เรา เป็นตัวแทนเราเอาเงินไปให้ในงาน5 ล้านบาท มันน่าภูมิใจใช่ไหมครับ สินค้าประกันชีวิตเป็นสิ่งที่ดี แต่คนทั่วไปไม่เข้าใจ จึงจำเป็นต้องมีตัวแทนอย่างเช่นพวกเราไปอธิบาย ชี้แนะให้เขาเข้าใจ สำคัญคืออย่าคิดแทนลูกค้านะครับ ตัวแทนเมื่อเข้าพบลูกค้ามีข้อห้ามอยู่ว่าอย่าคิดแทนลูกค้าเช่นลูกค้าคงไม่มีเงินมั้ง คนนี้เขามีภาระเยอะแล้วเขาคงส่งไม่ไหวหรอก เพราะถ้าเราคิดแทนลูกค้าเนี่ย นะ เราคิดในความคิดที่ แบบนี้แล้วนี่คือเราก็ไม่อยากไปพบลูกค้าครับ เมื่อเราคิดว่าเราตัดสินใจว่าจะทำอาชีพนี้ให้ประสบความสำเร็จ สิ่งแรกที่ต้องนึกถึงก่อนก็คือ จะไปขายใคร จะไปขายให้ใคร นั่นคือผู้มุ่งหวัง เราคิดและเขียนออกมาเป็นรายชื่อ อย่านึก วิธีการตลาดเริ่มต้นให้นึกถึงคนใกล้ตัวก่อนนะครับ เช่น พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงญาติ แล้วมาคัดเลือกเอาว่า เราจะเข้าพบหรือคุยกับใครก่อน 1 2 3 โดยส่วนใหญ่แล้วต้องเริ่มจากคนที่เราคุ้นเคยมากที่สุดนะครับ นะและต้องดูด้วยว่า คนนี้เขามีเงินด้วยไหม นะครับ เพราะนั้นขบวนการขายเนี่ยมันมีขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับที่อยากจะ เล่าให้ฟัง ก้าวแรกนะครับ เราคงต้องเปิดประตูหัวใจลูกค้าให้ได้ก่อน นะครับ เมื่อแรกเจอมีคำกล่าวอยู่ว่า เข้าพบดีมีชัยไปกว่าครึ่ง วิธีการก็หรือเทคนิคที่ในช่วงแรกเนี่ย ก็ถามหรือคุยในเรื่องของลูกค้า เช่น ถามเกี่ยวกับธุรกิจที่เขาทำประสบความสำเร็จ เขาทำยังไงที่มาถึงทุกวันนี้เนี่ยเขามีเทคนิคยังไงอาจจะมีคำชมนะลูกค้าบ้างพอสมควร แต่อย่ามากเกินความจริงนะครับ มันจะดูผิดธรรมชาติไป สรุปก็คือช่วงแรกเนี่ยนะ คือการพูดและคุยในสิ่งที่ลูกค้าพอใจ คือทำยังไงลูกค้าพอใจให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจที่ได้เจอเรา รู้สึกว่าสบายใจที่ได้คุยกับเรา ในก้าวที่สองครับ ในก้าวที่สองนี้เราต้องสร้างปัญหา ยกเหตุผลว่าทำไมต้องทำประกัน ชีวิต ช่วยตอบสนองอะไรให้กับลูกค้า จะเกิดอะไรขึ้นหากเขาไม่ตัดสินใจทำ อาจจะยกตัวอย่างความไม่แน่นอนของชีวิตของมนุษย์นะ เพราะมนุษย์นั้น มีความไม่แน่นอนนะครับเราไม่สามารถรู้ได้ว่านะ สิ่งอะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้นยังไง นะเพราะนั้นมนุษย์หรือว่าเราทำงานหารายได้เพื่อมาเลี้ยงครอบครัว ภัยที่ไม่อาจคิด ก็เกิดขึ้นได้เช่นอุบัติเหตุเจ็บป่วยบางครั้งอาจทำให้ถึงขั้นจากไปแบบไม่มีวันกลับ สิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวของลูกค้าเนี่ย ภาระต่างๆที่เคยรับผิดชอบเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถเงินค่าใช้จ่าย ที่ส่งลูกใครจะมารับผิดชอบแทน ถ้าเกิดว่าหัวหน้าครอบครัวไม่อยู่ ก้าวที่3ครับ เสนอโครงการหรือแผนที่จะแก้ไขปัญหาหลังจากที่เราแสดงให้ลูกค้าเห็นปัญหาโดยทั่วไปแล้วเนี่ย และถ้าเป็นปัญหาที่เกิดกับครอบครัวของลูกค้าเนี่ย จะทำหรือมีวิธีการแก้ไขอย่างไรแต่ตอนนี้เรามีโครงการที่จะแก้ไขและรองรับปัญหานี้ได้ แผนหรือโครงการที่บริษัทเราเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นตัวแทนก็อธิบายแบบประกันที่เหมาะสมให้กับลูกค้า อย่าลืมว่าเราต้องเสนอแบบที่เหมาะหรือตรงกับความต้องการของลูกค้า นะหรือ ตรงกับปัญหาของลูกค้า มีหลายคนที่ขายเป็นอยู่แบบเดียวเลย นะครับ ก็ต้องขายให้ตรง ตามความต้องการของลูกค้า ในก้าวที่ 4 ครับ พบกับข้อโต้แย้ง ให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ ทำใจว่าในการขายทุกครั้งนั้นเนี่ยจะต้องมีข้อโต้แย้งมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ โดยทั่วไปสามารถแบ่งข้อโต้แย้งออกเป็นข้อโต้แย้งที่แท้จริงและก็บ่ายเบี่ยง บางครั้งเราอาจจะเจอข้อโต้แย้งมากมาย โดยเฉพาะกับลูกค้ามืออาชีพ เราอาจใช้คำถามว่านอกจากปัญหานี้แล้วเนี่ยมีปัญหาอย่างอื่นอีกไหมครับถามเรื่อยๆจนกว่าจะออกมาจนหมด แล้วเลือกตอบปัญหาสุดท้ายหรือปัญหาที่ลูกค้าคิดว่า <coughs> มันสำคัญ <coughs> โทษนะครับ ข้อควรจำนะครับ ถ้าแรกเรา เปิดตัวหรือเปิดใจลูกค้าได้ดีข้อโต้แย้งก็จะน้อย เวลาปิดการขายหรืออาจจะไม่มีข้อโต้แย้งเลยก็เป็นได้ครับ ก้าวที่ 5 ครับ การสรุป การขายเป็นหัวใจหลักครับ ถ้าทุกอย่างทำมาดีหมดแต่ไม่สรุปหรือปิดการขายมันก็เปล่าประโยชน์ครับ คงไม่ต้องรอคำพูดจากลูกค้าว่าตกลง ทำแล้วนะ แต่เป็นหน้าที่ของตัวแทนที่จะต้องคอยสังเกตดูว่าลูกค้ามีความสนใจหรือคล้อยตามสิ่งที่เราอธิบายหรือไม่ เช่น อาจสรุปว่าไม่ทราบว่าสิ่งที่พูดมาและเล่าให้ฟัง พี่คิดว่าสิ่งนี้มันดีและมีประโยชน์ไหมครับ ถ้าดีช่วยเซ็นชื่อตรงนี้หน่อยครับ ยื่นปากกาให้เขาเซ็นในใบแอปพลิเคชัน นะ ใช้วิธียื่นปากกาวางตรงหน้าก็ได้หรือ ยื่นและสบตาจนกว่าลูกค้าจะรับปากกาไปเซ็น หรือขอบัตรประชาชนแล้วแต่ ข้อโต้แย้งทั่วๆไปที่ส่วนใหญ่เนี่ย นะจะมีก็คืออย่างเช่น ยังไม่มีเงิน เป็นตัวแทนต้องใจแข็งนะครับไปขายให้เพื่อน เพื่อนบอกว่ายังไม่จ่ายเงินตอนนี้ขอส่งค่าเทอมลูกก่อน ต่อมาเพื่อนประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิตแล้วใครจะส่งค่าเทอมต่อไปให้ลูกเพราะ ตอนนี้ขณะนี้พ่อไม่อยู่แล้วชีวิตนักขายต้องวิ่งไปถึงตัวลูกค้าก่อน พญามัจจุราชจะไปถึงลูกค้าก่อนนะครับ หรือข้อโต้แย้งที่จะบอกว่าเอาเงินไปลงทุนดีกว่าถ้าลูกค้าบอกว่าเอาเงินไปลงทุนดีกว่าถ้าลงทุนด้วยการทำประกันเป็นการไม่ประมาทเพราะประกัน ช่วยไถ่ถอนจำนองคุ้มครองหนี้สิน นั้นขอบัตรประชาชนหน่อยนะครับ หรือ น้องชายทำประกันหรือขายอยู่เนี่ยการฝากเงินส่วนมากเขาไม่ฝากกับญาตินะครับเพราะกลัวยืมเพราะว่าเรามีเงินฉะนั้นการฝากประกันก็เช่นกันครับ ฝากกับคนที่ไม่ใช่ญาติสามารถเรียกใช้ได้ไม่ต้องเกรงใจไม่ทราบว่าจะยกผลประโยชน์ให้ลูกหรือภรรยาดีครับ อย่าลืมนะครับ ว่าตอบข้อโต้แย้งทุกครั้ง และก็ต้องปิดการขาย นะครับอันนี้ก็คือขั้นตอน การขายที่ง่ายๆนะครับเปิดแล้วก็ต้องปิดนะครับถ้าเปิดแล้วไม่ปิดการขาย มันเปิดให้เพื่อนไปปิดนะครับ นะ